สวัสดีค่ะ ลูกศรจากมารวยมอเตอร์สาขาพิษณุโลกค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกศรจะพามาชมเป็นเจ้า Honda Civic ตัวนี้เป็นตัว RS เครื่องเทอร์โบปี 2017 นะคะ เครื่อง 1,500 ใครที่กำลังมองหา Honda Civic โฉมนี้อยู่ สอนเอาเข้ามาให้แล้วนะ ใครที่กำลังตามหาและเรียกร้องอยู่นะคะ คันนี้พลาดไม่ได้เลย เลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ 39,000 กว่าโลเท่านั้น บอกเลยว่ารถไมล์น้อยใช้งานแบบน้อยมากนะคะ โปรโมชั่นคันนี้นะคะ จอง 1,000 แลก 100,000 ใครสนใจฝากชื่อพร้อมเบอร์โทรมาได้เลยค่ะ ผ่อนเริ่มต้น 1 ปีแรกอยู่ที่ 12,000 กว่าบาทเท่านั้น คุ้มจริงๆค่ะ ไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปรับชมเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามารับชมโฉมหน้าเลยนะคะโฉมหน้าคือแบบสวยมากนะคะ หรูหราจริงๆนะคะ Honda Civic รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ โลโก้ Honda Chromium อยู่
จัดหนักจัดเต็มกับมารวยมอเตอร์ ขับฟรี 90 วัน หรือเลือกรับเงินกลับ 100,000 บาท พร้อมโปรโมชั่น ช่วยผ่อนอีก 7 เดือน หรือรับดอกเบี้ย 0% นาน 365 วัน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสอง หรือ Line มารวยมอเตอร์ หรือโทรหาก้อยได้ที่เบอร์ 0804556364
ด้านกลางนะคะ ตาไฟสวยโฉบเฉี่ยวมากพร้อมกับไฟ LED ให้แบบนี้เลยนะคะ ของเขานะคะ ทางด้านข้างมีไฟเลี้ยวให้ค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กเดิมค่ะล้อแม็กคู่ตัวมาจากศูนย์ Honda เลยนะคะ แล้วก็เราก็จะมีไฟเลี้ยวตรงนี้ให้นะคะ มาจากศูนย์เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ มือจับเป็นโครเมียมค่ะมีที่ล็อกนะคะ สามารถล็อกตรงนี้ได้นะลูกค้า ตัวนี้แต่งสเกิร์ตด้านข้างมาให้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมทางด้านท้ายค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะ ตาไฟแบบนี้เลยค่ะ มีสัญลักษณ์บอกนะคะ รุ่นตัว RS ค่ะ Honda Civic ตัวนี้เป็นเครื่อง 1,500 นะคะ ตัวท็อปสุดเลยนะคะ 1,500 เทอร์โบ มาพร้อมกับสปอยเลอร์นะคะ ใครที่กำลังมองหา Civic โฉมนี้สีดำนะคะ ไมล์น้อยมากค่ะ 39,000 กว่าโลนะคะ ใครที่สนใจฝากชื่อพร้อมเบอร์โทรมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมทางภายในตัวรถต่อค่ะ ค่ะสำหรับภายในนะคะ ตัวนี้จะเป็นโทนสีดำหมดเลยค่ะ เบาะนะคะตัดด้วยสีแดงแบบนี้นะคะ แผงประตูสีดำค่ะคาดด้วย ลายเส้นสีออกสีเทานะคะ ภายในนะคะดูหรูหรามากนะคะ ระบบเกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ หน้าจอมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ multifunction ที่พวงมาลัยครบเลยค่ะ สามารถเร่งเสียงเปลี่ยนโหมดวิทยุได้นะคะบลูทูธโทรศัพท์ได้นะคะ มี cruise control ให้พร้อมนะคะ พร้อมกับ ตัวนี้นะคะเป็น push start ค่ะ เป็นระบบ push start แบบนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นตัวท็อปสุดเลยค่ะ ตัว RS ค่ะ ใครสนใจสามารถฝากชื่อพร้อมเบอร์โทรได้เลยค่ะ ค่ะ ภายในห้องเครื่องค่ะของ Honda Civic เครื่อง 1,500 cc นะคะ เครื่องของเราก็จะล้างทำความสะอาดให้พร้อมนะคะ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้หมดค่ะ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะคะ ดูแลเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยค่ะ ลูกค้าใช้งานไป 10,000 โลแล้วค่อยเปลี่ยนถ่ายอีกทีนะคะ ของเรานะคะตะเข็บเดิมทุกจุดเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ หัวน็อตนะคะ เดิมๆไม่มีรอยแกะรอยขันแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะ รับประกันค่ะออกรถกลับมารวย ไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำสวมซากตัดต่อมาเป็นอย่างแน่นอนนะคะ การันตีเลยนะคะ ถ้าออกรถกับเราไปมีปัญหาแบบนี้นะคะ ยินดีซื้อคืน 100% เลยค่ะ ใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมราคาพร้อมกับเปิดโปรโมชั่นเลยค่ะ ราคาเจ้า Honda Civic นะคะ อยู่ที่ 828,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่มีประวัติผ่อนสินเชื่อดี มีดอกเบี้ยพิเศษให้ค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่2บาท79 สตางค์พร้อมขับฟรี 3 เดือน โปรโมชั่นนะคะ จอง 1,000 เหลือเงินกลับ 100,000 ใครที่สนใจสามารถสอบถามกันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอได้เลย ตัวนี้ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน พร้อมจะส่งรถให้ถึงหน้าบ้านค่ะ 1 ปีแรกนะคะ เราฟรีดอกเบี้ยให้ 1 ปีแรกไปเต็มๆเลยนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 12,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามกันมาใต้คลิปได้เลยนะคะ วันนี้นะคะของเรานะคะ โปรโมชั่นจุกกว่านั้นนะคะ ยังไม่พอค่ะ จองผ่านคลิปนี้อยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ช่วยผ่อนอีก 3 เดือนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ เข้ามาชมรถตัวจริงได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ